กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนาย halogogo คุงกับช่วงสาระพูดไปเรื่อยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเรื่อง 5 เรื่องแปลกที่คุณอาจจะเจอจากการเล่น Pokémon Go นั่นเอง มันมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย Pokémon Go นะครับเกมนี้นะครับก็ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆ ให้กับสังคมทั่วโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียวเชียว ผู้คนทั่วทุกมุมโลกทุกสาขาอาชีพต่างก็ลุกขึ้นมาเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์นะครับ สวัสดีซาโตชินายจะไปไหนนะครับ เดินสวนกันนะครับ ก็ทักกันใหญ่เลยนะครับ บางคนก็ไม่ทักก้มหน้าก้มตามองจอ แน่นอนครับ การเดินออกมาตามหาโปเกมอนตามสถานที่ต่างๆนะครับ ก็ทำให้ผู้เล่นนะครับได้พบปะเรื่องราวดีๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนใหม่ที่บังเอิญไปเจอกันตามจุดนะครับโปเกสต็อปนะครับหรือสถานที่บางแห่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อน แต่นอกจากเรื่องราวดีๆแล้วนะครับ ก็ยังมีเรื่องราวแปลกๆที่อาจจะได้เจออีกเช่นกันนะครับ และนี่ก็คือ 5 เรื่องราวแปลกๆที่คุณอาจจะได้เจอจากการเล่น Pokémon Go 1 เจอดักปล้นนะครับ
แกเป็นใครเนี่ย ถ้าอยากรู้เรื่องราวให้กระจ่าง
พวกเราก็พร้อมที่จะแถลงไข
เพื่อปกป้องไม่ให้โลกถูกทำลาย
เพื่อปกป้องสันติภาพของโลกใบนี้
พูดง่ายๆครับกำลังหาโปเกมอนอยู่เจอแก๊งล็อกเก็ต จะล็อกเก็ตยังไงไม่รู้นะครับ อาจจะไม่เหมือนในการ์ตูนหรือเหมือนในการ์ตูนก็ไม่ทราบนะครับ อาจจะมีมีดนะครับ มีปืนนะครับ ดักจี้ เอาโทรศัพท์มานะครับ เอากระเป๋าตังค์มานะครับ มันก็ไม่แน่นะครับ แน่นอนครับ การก้มหน้าก้มตามองจอสมาร์ทโฟนขณะเดินตามล่าโปเกมอนไปด้วยนั้น ก็อาจจะทำให้เรานั้นลืมนะครับว่าบรรยากาศรอบข้างนะครับ นั้นเป็นสถานที่สำหรับอะไรนะครับ เป็นสถานที่แบบไหน มันเป็นสถานที่เปลี่ยวหรือเปล่า ซึ่งนะครับก็อาจจะเป็นที่สุมหัวของกลุ่มโจรที่ดักจี้ปล้นอยู่แถวนั้นนะครับ และแน่นอนครับยิ่งเราเดินถือสมาร์ทโฟนนะครับ เข้าไปในจุดเหล่านั้นนะครับ ก็ยิ่งทำให้เราเกิดความสุ่มเสี่ยงอย่างมากเลยทีเดียวเชียว และช่วงนี้นะครับก็มีข่าวออกมาอยู่บ้างแล้วนะครับว่าบางรายนะครับถึงขนาดถูกโจรทำร้ายเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเจ็บตัวแถมยังเสียทรัพย์อีกต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็อย่ามัวแต่มองจอจนเพลินอย่างเดียวนะครับ ควรมีสติอยู่เสมอในการเล่นนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับ จะทำอะไรนะครับ สติเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ 2. เจอตะคริวกินขา ขาแพลง ข้อเท้าเคล็ด และอื่นๆอีกมากมาย เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการเล่น Pokémon Go ทำให้เราเดินเยอะขึ้นจริงๆ และหลายคนนะครับที่ปกติไม่ค่อยจะไปไหนมาไหนนะครับ จู่ๆก็ออกเดินทางกันเป็นกิโลกิโลเลยทีเดียวเชียว เพียงเพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อตามล่าโปเกมอนนะครับ ตามสถานที่ต่างๆ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่จะเกิดอาการนะครับ ปวดขานะครับ ขาเคล็ดนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาเลย บางคนนะครับก็เดินไม่ระวังนะครับ จนสะดุดพื้นนะครับ ล้ม เป็นแผลนะครับ ข้อเท้าถลอกก็มีปัญหาเหล่านี้นะครับ บางคนก็เปลี่ยนมาใช้นะครับสเก็ตบอร์ดนะครับ หรือจักรยานนะครับ ซึ่งนะครับผมก็เห็นแล้วนะครับว่าคนที่เล่นสเก็ตบอร์ดแล้วก็เล่น Pokémon Go ไปด้วยหกล้มนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากคลิปที่ผมเอาไปให้ดูนะครับ ซึ่งถ่ายไม่ทันจริงๆนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องการปั่นจักรยานและเล่น Pokémon Go ไปนะครับ ผมก็ลองดูแล้วนะครับ ซึ่งโอ้โห บอกตรงๆนะครับ เกือบโดนรถชนนะครับ แล้วก็เกือบไปชนรถเขาด้วยนะครับ ก็อันตรายมากๆเลยนะครับ ก็อยากให้นึกถึงตรงจุดนี้กันไว้สักนิดหนึ่งนะครับ การเล่น Pokémon Go นะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังกันไว้ด้วยสักนิดหนึ่ง 3 เจอศพ แน่นอนครับ การเดินหาโปเกมอนนะครับ มักจะพาเราไปในที่แปลกๆอยู่เสมอ ซึ่งเรานะครับ ไม่อาจรู้ได้เลยนะครับ ว่ามีอะไรนะครับ อยู่ในตรงจุดๆนั้นบ้าง นอกจากโปเกมอนนะ ยกตัวอย่างเรื่องของวัยรุ่นสาวนะครับ รายนี้นะครับ ที่ตั้งใจว่าจะไปตามหาโปเกมอนธาตุน้ำที่สุดแสนจะน่ารักน่ารักนะครับ ไม่รู้โปเกมอนหรือคนนะ แน่นอนครับ เธอคนนี้ก็ไม่รอช้าเพื่อจะไปตามหาโปเกมอน และแล้วนะครับ เมื่อเธอตามหาโปเกมอนไปเรื่อยๆ สิ่งที่เธอเจอก็ไม่ใช่แค่เพียงโปเกมอนครับ แน่นอนครับ สิ่งที่เธอเจอนั้นก็คือศพนั่นเอง ซึ่งลอยอืดมาตามแม่น้ำ ซึ่งตอนนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเธอยังอยากจะหาโปเกมอนที่สุดแสนจะน่ารักของเธออยู่อีกหรือเปล่า 4 เจอโปเกมอนขณะทำคลอด โปเกมอนนะครับ เกิดได้ทุกที่เลยนะครับ และก็แน่นอนครับ มันก็ไม่เว้นห้องทำคลอดด้วยเช่นกัน เมื่อว่าที่คุณพ่อรายหนึ่งนะครับกำลังนั่งเฝ้าภรรยาในห้องคลอดอยู่นะครับ ขณะที่ทีมแพทย์นะครับ เตรียมการผ่าตัดจู่ๆนะครับ โป๊ะนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ โปเกมอนนกชนิดหนึ่งนะครับ ก็โผล่เข้ามาใต้เตียงของคุณภรรยาที่กำลังคลอดอยู่พอดี แน่นอนครับ คุณพ่อรายนี้นะครับ ก็ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปง่ายๆนะครับทำยังไงล่ะ จับแม่งเลยนะครับ แม่ มีความขยัน มีความภาคเพียรในการจับโปเกมอนมากจริงๆ ภรรยาจะคลอดแล้วยังจะจับโปเกมอนอีก 5 เจอโปเกมอนในถิ่นผู้ก่อการร้าย ISS พระเจ้าช่วย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ทหารกล้ารายหนึ่งนะครับ ได้อาสาเป็นกำลังให้กับกองทัพอิรักและชาวเคิร์ดนะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า เพื่อช่วยต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้าย ISS และบังเอิญได้พบกับโปเกมอนน้ำชนิดหนึ่งนะครับ เซนิกาเมะนั่นเองนะครับ เป็นโปเกมอนเต่านะครับ ที่ใช้น้ำ ซึ่งทหารรายนี้นะครับ ก็ได้เจอโปเกมอนชนิดนี้ขณะประจำการอยู่ที่แนวหน้า <laughs> ที่แนวหน้าซะด้วย เอาล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 เรื่องแปลกที่คุณอาจจะได้เจอตอนเล่น Pokémon Go นะครับ หวังว่าทุกท่านจะชอบกันนะครับ วันนี้ที่ดูคลิปนี้ได้ยิ้มกันบ้างหรือเปล่าครับ หวังว่าทุกท่านที่ดูคลิปนี้จะได้รับความบันเทิงกันไปนะครับ สุดท้ายนะครับ แต่ไม่ท้ายสุดก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe หรือกดไลค์เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ นาย halogogo นั่นเอง บ๊ายบายนะครับสำหรับวันนี้จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย see you.